บอกเองแล้วกันนะครับว่ารสชาติออกไง
ไม่คือมันแบบเปรี้ยวๆอ่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็อยู่ในพื้นที่ของตำบลศรีสุนทรนะคะทรายมีอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากจะแนะนำคุณผู้ชมทุกคนเลยค่ะนั่นก็คือตลาดนัดคนดีศรีสุนทรและถ้าใครหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะไปที่นี่ทำไมที่นี่มีความพิเศษอย่างไรนั้นวันนี้ทรายจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ สำหรับใครที่ไปไม่ถูกเปิดคลิปนี้แล้วไปพร้อมๆกันเลยค่ะเริ่มต้นจากอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรที่ถนนหมายเลข 402 ออกนอกเมืองผ่านวัดศรีสุนทรหรือว่าวัดบ้านพรไปไม่เยอะนะคะแล้วก็มองซ้ายมือจะมีป้ายบอกทางเข้าตลาดขับไปจนสุดทางเจอกับสวนสาธารณะขุมน้ำบางมะรวนแล้วเลี้ยวซ้ายขับตรงไปเรื่อยๆย้ำเลยนะคะว่าไม่ต้องเลี้ยวรถเข้าไปในซอยไหนขับตรงไปด้านหน้าจะเป็นวิทยาลัยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากนั้นค่ะคุณผู้ชมมองขวามือเข้าไว้นะคะก็เป็นอันว่าถึงแล้วค่ะตลาดนัดคนดีศรีสุนทรจอดรถเสร็จเรียบร้อยเริ่มต้นกิจกรรมความสนุกแบบไม่ต้องพักไม่ว่าจะเป็นสายถ่ายรูปหรือสายกินแค่ซุ้มประตูกับพี่ควายตัวเขื่องสีดำที่ยืนทำหน้าที่เป็นพนักงานต้อนรับก็ทำเราหมดเวลาไปเกือบ10 นาทีแล้วล่ะค่ะและสำหรับตลาดนัดคนดีศรีสุนทรถ้าจะเที่ยวเนี่ยจะต้องรู้สตอรี่ก่อนนะคะเพราะว่าจุดเริ่มต้นของตลาดเนี่ยเขามีเรื่องเล่ามากมายเลยทีเดียวแต่ว่าทรายไม่ใช่คนเล่าเรื่องนะคะเอาเป็นว่าเราไปฟังจากต้นเรื่องของการเริ่มต้นตลาดนี้กันเลยค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ตลาดนัดคนดีศรีสุนทรเนาะตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นตลาดนัดคนดีศรีสุนทรนะคะ ซึ่งพื้นที่แห่งนี้ค่ะจะเป็นพื้นที่เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ของเรือนจำจังหวัดภูเก็ตเนาะซึ่งเราเรียกตรงนี้ว่าเรือนจำชั่วคราวบางโจนะคะ แยกมาจากเรือนจำใหญ่ เป็นพื้นที่ที่มีแนวคิดในเรื่องของการทำการเกษตร โดยใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะโคกหนองนาโมเดล เดิมทีเนี่ยค่ะผู้ต้องขังในเรือนจำภูเก็ตเนี่ยเขาจะรอที่จะ พ้นโทษก็จะถูกมาอยู่ที่นี่ก็ประมาณ 70 คน ทีนี้หน้าที่หลักๆ ของผู้ต้องขังที่เนี่ยก็จะทำเรื่องของการเกษตรเนาะปลูกผักปลูกพืชในพื้นที่นะคะ แล้วก็มีขายบ้างในพื้นที่เรือนจำตอนเช้าๆนะคะ เพราะที่นี่ก็จะมีเรื่องของล้างรถด้วย มีเรื่องคาเฟ่ด้วยนะคะ ทีนี้ราชภัฏภูเก็ตเนี่ยค่ะเราเข้ามาตอนแรกๆเนี่ยเข้ามาด้วยงานวิจัยก่อน งานวิจัยเกษตรอินทรีย์ค่ะ เราชักชวนเรือนจำเนี่ยมาทำเกษตรอินทรีย์ด้วยกันนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ พอเริ่มปลูกผักอะไรได้เนี่ยเราก็คิดว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้มันน่าจะแบ่งปันออกไปยังผู้บริโภค อยากให้คนภูเก็ตมาเห็นพื้นที่เรือนจำเนี่ย ที่เป็นพื้นที่สีเขียวแล้วก็เขาสามารถมาซื้ออาหารปลอดภัยได้นะคะเราก็เลยมีการพูดคุยกันค่ะว่าถ้าเราจัดตลาดนัดเนี่ยจะดีไหมนะคะตอนนั้นก็จะเริ่มพูดคุยกันด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตแล้วก็เราเชิญหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะเกษตรจังหวัดพัฒนาที่ดินนะคะรวมถึง สมาคมผู้บริโภคอินทรีย์ไทยหรือโทก้านะคะ เทศบาลศรีสุนทรนะคะซึ่งเป็นภาคีเครือข่ายที่สำคัญมากนะคะที่จะมาให้ความร่วมมือช่วยเหลือ ในเรื่องของ support ตัวพื้นที่เองหรือว่าช่วยดูในเรื่องของการให้สิ่งอำนวยความสะดวกในพื้นที่นะคะตอนนั้นเราก็เริ่มคุยกันว่าเอ๊ะถ้าเราทำตลาดนัดเนี่ยจะดีไหม ก็อันนั้นคือจุดเริ่มต้นค่ะที่พอพูดคุยกันเสร็จเนี่ยเราก็วางแผนเลยค่ะว่าเราอยากที่จะเป็นพื้นที่ที่ให้โอกาสกับผู้ต้องขังซึ่งในไม่ช้าไม่นานเขาจะพ้นโทษเขาได้มีอาชีพทางด้านการเกษตรเชี่ยวชาญในเรื่องของการปลูกพืชปลูกผักเรายกระดับผู้ต้องขังนะคะจากการเป็นผู้ผลิตให้เป็นนักเล่าเรื่องซึ่งตอนนี้เขามีความเชี่ยวชาญมีความสามารถในการเล่าเรื่องนำเที่ยวด้วยรถแทรกเตอร์ในพื้นที่นะคะที่จะเล่าให้นักท่องเที่ยวฟังว่าเขาปลูกอะไรเขาทำอะไรสิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะในพื้นที่ด้านเกษตรเนี่ยนอกจากปลูกพืชปลูกผักแล้วเรามีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะมีแพะมีแกะมีวัวนะคะที่จะเลี้ยงในพื้นที่นะคะสองเลยค่ะเราต้องการที่จะกระจายรายได้สู่ชุมชนเราเชิญภาคีเครือข่ายชุมชนในพื้นที่ค่ะซึ่งเป็นกลุ่มที่เขาอยากที่จะทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นะคะก็จะมีทั้งจังหวัดภูเก็ตเลยตอนนี้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็มีแนวคิดเดียวกันเลยก็คือเราอยากสร้างอาหารที่ปลอดภัยให้กับผู้บริโภคนะคะก็เลยเกิดมาเป็นตลาดนัดคนดีตรงนี้
ฮั่นแน่กำลังเดินเที่ยวกันเพลินเลยใช่ไหมล่ะคะ ขอพักเบรกสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ แล้วกลับมาพบกันช่วงต่อไปใน EP 2 ค่ะ
การปลูกพืชปลูกผักนะคะเรายังมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ
ทางพลาว
Feel like a fool. So confused.